ถ้วยละยี่สิบบาทครับ เห็นไหมยี่สิบบาท ไม่น้อยนะ เออก๋วยเตี๋ยวไก่ยี่สิบบาทก็กินได้แล้วเออ มาลองดูครับมาลองดูไม่โดนไม่รู้หรอกเออต้องมาโดนเองครับ ไม่มามันถือว่าพลาดเออบางใหญ่นี่เอง เอออร่อยด้วยกลมกล่อมไม่ต้องปรุงเฮ้ยคนอื่นไงไม่รู้แต่ผมไม่ต้องปรุงอ่ะผมว่าอร่อยแล้วลงตัว นี่คุณดูเดี๋ย ไก่นะครับมันที่เป็ดเอ้ยเป็นไงเป็นไง มันน่าโดนไหมเออ ไก่ไม่เหนียวนะครับนุ่มๆเลยยี่สิบบาทแต่ได้ไก่นุ่มๆนะ น้ำซุปก็หอมด้วยอร่อยกลมกล่อมครับลงตัว พอดีพอดี สวัสดีครับกีฬาที่ได้สองล้อกับนายตูนนะครับวันนี้ผมมาที่บางใหญ่ครับอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับ อ่า ถ้าบอกพิกัดใกล้ๆก็คือวัดสแกครับวัดสแกจะออกไปทางนี้แล้วก็ เอ่อการไฟฟ้าบางใหญ่ก็อยู่ทางนี้แหละครับ ออกไปทางนั้นแหละผมพาเพื่อนๆนะครับมานี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำดำ ถ้วยละยี่สิบบาทครับผมลองกินไปแล้วเมื่อกี้แล้วขอเขาถ่ายคลิปเลย กินเสร็จเมื่อกี้เลยครับแล้วก็ออกมาขอเขาถ่ายคลิปเลยอ่าแล้วก็ร้านเนี้ยนะเขาจะมีขนมจีนน้ำยาปูด้วยนะแล้วก็มีอาหารตามสั่งด้วยพวกข้าวผัดปูข้าวผัดกุนเชียงอะไรพวกนี้ประมาณนี้แหละครับอ่านี่แหละครับนี่ก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำดำยี่สิบบาทครับเดี๋ยวมาถามพี่ตั้มเจ้าของร้านครับ สวัสดีครับพี่ตั้มครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ตั้มผมถามหน่อยเปิดมานานยังตรงเนี้ย
ตอนนี้เปิดได้เกือบเดือนแล้วครับ
เกือบเดือนละ
ครับผม
แล้วของพี่ตั้มมีอะไรบ้างเนี่ย
ก็หลักๆก็จะมีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับยี่สิบบาทแล้วก็จะมีขนมจีนน้ำยาปูแล้วก็ข้าวผัดปูแล้วก็อาหารตามสั่งนะครับพวกผัดกะเพราอะไรพวกนี้ครับ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ยี่สิบบาท อ่า อ๋อพวกนั้นก็สตาร์ทเริ่มต้นเท่าไหร่พี่
ร้านเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทนะครับพวกข้าวผัดปูที่เป็นปูก็จะห้าสิบบาทแล้วก็ผัดกะเพราต่างๆก็จะสี่สิบบาท
อืม แล้วเอางี้พี่เปิดปิดกี่โมงครับ
เปิด เปิดถ้าได้ทานเลยก็ประมาณสักสิบโมงครับ
สิบโมงไปจนถึง
ครับ สิบโมงถึงหกโมงเย็น
หกโมงเย็น
ครับประมาณ
แล้วเปิดปิดวันไหนบ้างพี่
ยังไม่มีวันปิดครับ
ตอนนี้ยังยังไม่มีปิดเปิดไปเรื่อยๆก่อน
เปิดทุกวัน
แล้วอ่าพี่ตั้มผมขอเบอร์โทรด้วย
ครับผมอ่าศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
สามหกสอง
สามหกสอง
ครับสี่ห้าหนึ่งแปด
สี่ห้าหนึ่งแปด
ครับผม
อ่าพี่ตั้มเดี๋ยวผมเอาก๋วยเตี๋ยวไก่อีกถ้วยนี้ดีกว่าเป็นบะหมี่ครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับผม
ยินดีครับยินดีครับ
เอาละครับนี่ผมได้มาแล้วถ้วยละยี่สิบบาทครับไม่น้อยนะ เออก๋วยเตี๋ยวไก่ยี่สิบบาทก็กินได้แล้วเออมาลองดูครับมาลองดูไม่โดนไม่รู้หรอกเออต้องมาโดนเองครับ เมื่อกี้ผมมาชิมไปแล้วถ้วยหนึ่งเฮ้ยอร่อยดี ต้องมาโดนครับวัดสแกนี่เองอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับผมนี่ยี่สิบบาทไม่น้อยนะ เออ คุณดูเดี๋ยวคุณดูคุณดูไก่ เห็นไหมนี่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  เห็นไหมพวกเนี้ยเห็นไหม นี่ก็จะมีเนื้อไก่อย่างเดียวเลยนะเออ เฮ้ยไม่น้อยไม่น้อยยี่สิบบาทได้คุ้มๆอ่ะเออ ไม่มาผมถือว่าพลาดเออบางใหญ่นี่เอง เอออร่อยด้วยกลมกล่อมไม่ต้องปรุงเฮ้ยคนอื่นไงไม่รู้แต่ผมไม่ต้องปรุงอ่ะผมว่าอร่อยแล้วลงตัวเออ เนี่ยแล้วก็มีผักให้ด้วย เตี๋ยวไก่จะมี พี่ตั้มยี่สิบกับสามสิบใช่ไหมพี่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่
ครับยี่สิบกับสามสิบครับถ้าเป็นชามใหญ่สามสิบบาท
เท่าไหร่นะสามสิบบาท ตามนั้นแหละครับได้ยินไหมเออผมถามให้แล้วนะยี่สิบสามสิบ เฮ้ยแต่โอเคอ่ะยี่สิบบาทคุณก็กินกันได้แล้วกำเงินมาแค่ยี่กำเงินมาแค่ยี่สิบบาทเอง อืม อร่อยเว้ยเฮ้ย นี่คุณดูเดี๋ย ไก่นะครับไม่ใช่เป็ดเอ้ยเป็นไงเป็นไง มันน่าโดนไหมเออ แม่สักคำหนึ่งก่อนแล้วกัน ไก่นุ่มด้วยเออ ไก่ไม่เหนียวนะครับนุ่มๆเลย ยี่สิบบาทแต่ได้ไก่นุ่มๆนะ น้ำซุปก็หอมด้วยอร่อยกลมกล่อมครับลงตัวอืม พอดีพอดี ผมไม่ได้อวยอยากกินอยากโดนก็ตามมาครับ ฟินไปแต่ยี่สิบบาทก็กินได้แล้วเออ มาดูมาดูตามมาดูกันต่อ เรียบร้อยไปแล้ว ยี่สิบบาทแต่ผมกินไปสองถ้วยนะเพราะตอนที่มาขอเขาถ่ายคลิปทีแรกเนี่ยมาชิมก่อนครับพอชิมเสร็จผมก็ขอพี่เขาถ่ายคลิปเลย อร่อยครับ ต้องบอกว่าไงอ่ะไม่โดนไม่ได้แล้วต้องมาครับนนทบุรีครับอำเภอบางใหญ่ครับแถวแถววัดสแกครับเอาเป็นว่าคลิปเนี้ยไม่มีอะไรแล้วครับที่อยากกินอยากโดนก็ตามมานะแต่อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ก็ดีนะครับให้เขารู้ว่าเมืองนนท์มีอะไรเออของอร่อยดีๆถูกๆก็มีเยอะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ